จะบอกว่านาทีนี้ไม่มีใครดังเท่าน้องหมีเนย Butterbear ไอดอลสาวชอบเต้น เธอเป็นมาสคอตของร้านขนม Butterbear ที่ตั้งอยู่บริเวณชั้น G ห้างสรรพสินค้าเอ็มสเฟียร์ซึ่งเป็นแบรนด์ขนมในเครือ Coffee Bean by Dow ทุกคนที่พบเห็นน้องหมีเนยต่างโดนตกไปตามๆกัน เพราะความน่ารักดุกดิกดุกดิก ตอนนี้น้องหมีเนยดังไกลไปถึงเมืองจีน ถึงขั้นแม่แม่มัมหมีบินมาหา แถมยังสร้างปรากฏการณ์ห้างแตก มีคนไปต่อคิวเข้าแถวตั้งแต่ตี 4เพื่อถ่ายรูปกับน้องหมีเนยหมีซุปตา ซึ่งท่านนายกเองก็ปลื้มแล้วก็มองมาสคอต Butterbear น้องหมีเนย เป็นแรงบันดาลใจให้นักท่องเที่ยวอยากจะมาเที่ยวไทย 14 กรกฎาคม 2567 นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีกล่าวถึงมาสคอต Butterbear น้องหมีเนย ว่าท่านได้มีการเดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้าดังกล่าว และเห็นว่ามีคิวยาวเหมือนกัน เพราะจริงๆ ท่านเองก็อยากไปดูน้องหมีเนยด้วยตัวเองเหมือนกัน และก็พบว่ามีชาวต่างชาติต่อคิวยาวเหยียดเพื่อรอถ่ายรูป ซึ่งนี่ถือเป็นแรงบันดาลใจให้นักท่องเที่ยวอยากมาเที่ยวเมืองไทย ทุกๆ softpower ทุกๆ อีเวนต์ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมอาหารและกีฬา ส่วนจะสนับสนุนเป็นเรื่องเป็นราวหรือไม่นั้น ท่านนายกกล่าวว่าก็ต้องดูตามความเหมาะสม เพราะนี่เป็นเรื่องของเอกชน แต่หากอะไรที่ทำได้ดี และทางภาครัฐสามารถช่วยสนับสนุนได้โดยที่ถูกต้องตามกฎหมาย ท่านนายกก็ยินดีสนับสนุนค่ะ